แม่งไม่มีอะไรทำเลยวะแม่งโคตรเบื่อ ร้องเพลงไหม
ร้องอะไรวะ
ร้องเพลงไหม
โอเคโอเค
ให้กูร้องเพลงอะไรดีอะ
คืนกูสา
สัตว์ กูไม่ร้องอ่ะขี้เกียจร้อง
งั้นงั้นก็ไม่ต้องร้อง
งั้นทำอะไรให้มันหายเครียดดีวะ
เล่นเกมผี
เกมผีพ่อไงสัตว์ เสียงอันไหนอันล่าสุด
อะไรกูเพิ่ง record ตะกี้นี่ ทำไมทำไมมึงถึงทำไมมึงต้องปิดเปิดเปิดคลิปเสียงคนอื่นด้วยวะเพราะว่ามันมันมันจะทำให้เสียงมึงหาย แล้วเสียงมันก็จะ แล้ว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 กู record เพื่ออะไรเนี่ย
ก็ เฮ้ยเดี๋ยวมามาอัดคลิปอีกรอบนึงครั้งที่กูจะพูดว่าไม่มีอะไรทำเลยมาร้องเพลงดีกว่าไหมแล้วมึงก็บอกเออ
เออ
มึงร้องก่อนเลยอย่างงี้นะเว้ย
อ่าโอเค
มาเดี๋ยวกูจะสามสอง อุ้ยเชี่ยกูก๊อปมาทั้งลิงก์เลย <laughs> กูก๊อปผิดไอ้สัตว์กูก๊อปมาทั้งลิงก์
<laughs>
มาสาม
ไม่ดิกู
สอง
กูกูอันนี้เอกกูเล็กไปแล้วกู
หนึ่ง
record ไปตั้งแต่มึงบอกบทให้กูแล้วอะ
สัตว์อ่ะปิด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 
เอาเอาโอเคไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะเขียนเอง ปิดเร็วนี้
เออ ครับอ่าอ่าอ่า
กูสิ รำเอาเมียกูคืนมาคุยนั่นมันสู้บ้ากันแล้ว อ่า คืนกูซะมึงก็เขียนซิมึง
เอาก็มึงบอก
มึงจะ start record หาแม่มึงหรือไงวะไอ้
เอาก็บอกว่าให้พูดแบบธรรมชาติธรรมชาติก็มึงจะก็กูกูกูก็พูดแบบธรรมชาติธรรมชาติมึงก็แบบให้กูพูดธรรมชาติธรรมชาติกูก็เลย record แม่งเลยก็ถูกแล้วนี่
ถามกูหรือยังว่ากูอยากจะพูด
ก็กูถามมึงแล้วไงมึงก็ก็อันนี้โอ้
ถามอะไรกูไม่ได้พูดโอ้ย
งั้นงั้นมึงปิดไปล่ะ
ปิดดิไอ้สัตว์